มึงกูทำยังไงกูจะได้ดูทุกอาทิตย์อ่ะ
โอ้ยเครียดมาก
ไม่ต้องทำงาน
อ๋อ
ไม่รับงานทุกวัน
ไม่อะ เออ ทุกอะไรอย่างเงี้ยว่าทุกวันที่เราอ่านอะได้ปะล่ะ เงียบเลยเงียบ
เงียบ
งงเซล เพื่อนกลับมาก่อน
เออมึงไม่ไม่ไหวมากแต่อย่าลืมไปดูคลิปนะคะที่ไหนคะ
ก็ที่เนี่ยแหละไม่ใช่
Facebook ค่ะ เอาไม่มีเหรอ
ที่ YouTube งง
อ๋อไม่
อยู่ๆก็สติหลุด อยู่ๆหน้าก็
เป็นเหี้ยอะไร
อยู่ๆหน้าก็ลอยมากแบบ เนี่ย
อ๋อเออมันมันแค่
อยู่อีกคลิปนึงเลย
separate
ใช่แค่แค่ปักเอาไว้เฉยๆสติหลุดวิญญาณออกจากร่าง
separate เฉยๆนี่หว่าเออโอเค
กลับมาที่เลยทุกคนมันดีมากเลย
มึงพี่เต้ยกับพี่ไว้ตายไปแล้วอะ
ทุกคนตอนนี้คืออัดดึกอัดกันดึกมากแล้วตอนแรกยอมรับเลยว่าตอนแรกคือแบบมันไม่ไหวมันล้ามากนะคะทุกคนแบบทำงานกันมาแล้วก็ถ่ายคลิปกันมาอย่างแบบ
ถึงมากทุกคน อืม
แต่เรื่องนี้มันฮิวใจเรามากเลยอะ
ขอบคุณมากมากเลยทุกคน
ทุกคนตอนนี้คือเรารู้สึกเหมือนเราตื่นตื่นใหม่แล้วเนี่ย
มึงกูเขิน
มึงพูด มึงพูดไปเลยมึงพูดไปเลย
เขินมากมันมันธรรมดามากเลยเนาะแต่มันแบบ
มันดีมากเลยทุกคน
มันเรียวมากเลยอะ
มึงมันมัน ไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะน่ะเนาะอะไรที่มันแบบข้าง
จริงทุกคนเราห่างหาย
เขิน
รัก
ห่าง
เขินกับ
แบบ
หายแบบ
ธรรมชาติมากเลยอ่ะ
ใช่ห่างหายจาก
พูดไปเลยพูดไปเลยพูดไปเลย
การที่มี การที่
พูดไปเลย
การที่มีซีรีส์อะไรให้เราได้ติดทุกสัปดาห์แบบนี้มันมันมันหายากมากเอาตรงๆแล้วก็ดีใจมากที่ มันมีแล้วนะคะทุกคนแล้วก็อันนี้ขอความร่วมมือทุกคนอย่า spoil กันเลยนะ
ใช่
ครับเดี๋ยวจะมานะ
อย่า spoil กันเลยคือไม่ว่าจะมีปมอะไรหรืออะไรก็แล้วแต่แหละเราขอเป็นคนดูที่ค่อยๆเติบโตและเรียนรู้ไปพร้อมๆกับทุกคนที่เป็น
อืม
ใช
เขาเรียก่ว่าอะไรเรียนรู้ไปพร้อมๆกับบทละครดีกว่านะคะเรา
อืม
อืม
บอกอีกทีนึงว่าเราไม่ได้อ่านนิยายนะทุกคนแล้วก็
ใช่
เป็นการมาดูโดยที่หาข้อมูลน้อยมากเพราะเราใช่เราพยายามไม่เข้าแท็กไม่ดูเบื้องหลังไม่ทำ
ไม่รู้อะไรเลย
จริง
อะไรเลยจริงๆทุกคนเพื่อให้การที่มาดูเราอ่ะมัน fresh ที่สุดเนาะเพื่อการแบบรับเนื้อหาซีรีส์แบบเต็มๆนะคะเพราะฉะนั้นแบบมีน้องบางคนแบบพี่ไปทำเพลงนี้ไปดูอันนี้ไปดูเบื้องลงเบื้องหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นน้องบอกให้เราฟังเพลงจริงๆอ่ะถ้าเป็นไม่ได้เราก็ไม่อยากฟังนะ
จริงครับ
อืม
เพราะว่ามัน spoil ฉากแบบเยอะมาก
อืม
อืม
คืออันเนี้ยทำเพราะว่ามีน้องขอมาแต่หลังจากนี้ว่าจะไม่ทำแล้ว
ใช่
เพราะรู้สึกว่ามัน
เนาะ
spoil หลายๆฉากที่ที่เราว่าถ้าเราไปเห็นเองมันน่าจะว้าวกว่านี้มากกว่าเยอะๆเลยอ่ะเพราะฉะนั้น
มันจะกรีดมากกว่า
เราว่าเราทำในแนวทางของเราต่อไปนี่แหละเนาะขอบคุณ
อืม
อืม
น้องๆทุกคนที่
ที่แนะนำเข้ามาละกัน
ที่แนะนำกันเข้ามานะคะแล้วก็บางเมนไม่ได้
ครับไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ได้โกรธกันแต่ว่าคือแค่อยากจริงๆ
ใช่ใช่
อยากให้ฟินให้มันสุด
เราเป็น คือเราอ่ะ
จริง
ชอบชอบการแบบ
มันเป็นสไตล์การดูซีรีส์ของพวกเราแหละ
อืม
อืม
ชอบแบบชอบให้เห็นไปเลยเห็นเองแบบ
อืม ใช่
ไม่ต้องไปดูทีเทเลอร์
ไอจีน้องๆเรายังไม่ดูเลย
อืม
จริง
แต่เราฟอนะ
อืม
จริงมึง
อืม
มึงแต่แต่พูดถึงกลับมาในเรื่องมึงมันไม่ไหวเหมือนกันอ่ะมึงคือแบบ
มัน มันธรรมดามากเลยอะแต่ว่ามันแบบ
กูงงมากตอน ตอนแรกคิดว่าตอนแรกคิดว่ามันจะมีที่ในเทใน
เขินมากมึง
teaser ใน อี พี ที่แล้วว่าแบบเออน่าจะประมาณนี้แหละก็เขินจะไปหาแล้วมึงมายิ่งมาสามลูกค้ามึง
อืม
Marketing ดีมากโคตรดีเพราะว่าอันเนี้ยซีนนี้จะโดนถูกแชร์ไปเยอะมากในโซเชียลอ่ะ
จริง จริงเถ้าแก่น้อยคือจ่ายกี่ล้านก็คุ้มอ่ะอันเนี้ย
มึงแล้วโอ้โห
เขินปุ่มมากทุกคน
จริงแล้วมันการที่ product placement มันเป็นอะไรที่มูลค่าทางการตลาดสูงมากอันนี้ต้องให้ข้อมูลถือว่าให้ความรู้น้องๆไปเนาะ
เออ
เพราะมันฝังอยู่
มันฝังอยู่
มันฝาง
ตลอดไป
ในเนื้อซีรีส์ตลอดไปเพราะฉะนั้นการที่เขาจะ
ไง
create หนึ่งซีนให้อ่ะ budget จะสูงมากแต่
อืม
ใช่ไหม
ลูกค้ายอมจ่ายและได้ฉากแบบเนี้ยโคตรคุ้ม
ใครก็จะมึงแล้วเป็นซีนสำแบบ
มึงกูบอกเลยว่าเป็นกูกูก็คือเซ็นงบเลย
ตายรักตาย
ถ้ากูถืองบ marketing กูซื้อแน่นอนอ่ะ
มึง ยังไงก็โดนถูกแชร์ไวรัลแน่นอนอ่ะถ้า
จริง ทุกฉากเลยเถ้าแก่น้อยคืออยากอยากกินเลยอ่ะ
มึง
พี่เต้ยพี่เต้ยไม่ไหวแล้วเป็นไงมันเป็นยังไงพี่เต้ย
แบบ ยังไงเต้ย
อ๋อเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นในชีวิตเหรอ
ไม่เคย
อ๋อ
พอถ้าเป็นเต้ยจะแพ้ตั้งแต่
จะแพ้แต่เขามาหาที่หน้าบ้าน
อ๋อเดี๋ยวว่าแพ้แพ้แต่ตอนกอดบนเตียงแล้ว
ไว้ มึงไปให้กูมากี่ปี
อ๋ออ๋ออ๋อ
มองหน้ามองหน้านะ
สาระมีอยู่จริง
ดูปากกูนะ
กลับมาที่เรื่องหน่อยกลับมาที่เรื่องหน่อย
ทุกคน มันเป็นแบบมันคือ moment ที่ทุกคนต้องเคยมี
ถ้าไม่เสียงเล็กอะ
moment moment ไหนก่อน
moment ที่แบบ
moment แบบ
ไปต่างจังหวัดแล้วโดนจีบอะเหรอ
ไม่ใช่
แอบรักเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่เอาช่างมันช่างมัน
อะไรอะ
มาพูดไปเลยพูดไปเลยนั่งฟังกูนั่งฟังเดี๋ยวกูเดี๋ยวค่อยเสริม
ไม่ก็ก็ก็ไม่อยากอยากจะมีส่วนร่วมว่าเป็น
ด้วยอ่ะ
moment ที่เคยมีคือ
แบบความมัน moment แบบว่าแบบว่าใครรู้สึกก่อนแพ้อะไรอย่างเงี้ย
moment อะไร อ๋อแล้วคนที่แพ้คือใครสำหรับมึงในชีวิต
กู
จบนะส่วนสองคนนี้ใครจะแพ้เดี๋ยวเรามารุนกัน
รุนกัน
ทุก
แต่รับ
ค่ะ
คน
ประกันเลยว่าแพ้
มารุนกันค่ะ
น่ารักมากน่ารักมาก
ทั้งคู่แน่นอน ไม่เหลือแน่นอน
นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบกูอะแล้วจะมีหมายไหนตามกูมาที่ใครต่างจังหวัด
อืมมึง
มึงมัน มึงมันบ้าปะเนี่ย
ทุกคนได้ดีมาก
คือมันเป็นสองคนที่ทันกันแต่เป็นคนทันกันที่ปักแบบไม่ยอมรู้ไม่ยอมไม่ยอมแบบ
ใช่ ไม่ไม่ได้เดี๋ยวมันเสียฟอร์ม
หมาหยอกไก่อะมึง
เออ
อืมมันเสียฟอร์ม
feel หมาหยอกไก่คือหยอกกันจริงแต่หยอกจริงอะ
ไม่แบบเนี้ยไก่เห็นงูเห็นนมไก่ทุกคนต่างรู้กัน
เออเนาะ
จริง
จริง
เหมือนแค่ไม่อยาก
ไม่ไหวอ่ะ
ทันกัน
ยอมพูดออกมาก่อนเพราะว่าไม่ได้เดี๋ยวมันแพ้ไงเพราะว่าเขาท้ากันอยู่เนี่ยพนันกันไม่ไหว
ใช่ ซึ่งแบบเฮ้ยมันแค่นี้เลยว่ะกูก็เพิ่งรู้สึกว่ากูก็ต้องการแค่นี้นะการดูซีรีส์หนึ่งเรื่อง
อืม อืม
แล้วคือความแบบเราชอบตรงที่ว่าเขาแบบเหมือนแบบพอพอทีเล่นทีจริงทีเล่นทีจริงแต่จริงๆทั้งหมดอ่ะคืออยากจะพูดไปตรงๆนั่นแหละแต่ว่าแบบ
แค่นี้เลยอะ จริงมันจริงทั้งหมดเลย
แต่ว่าจริงๆอีโก้มันสูงกว่าไงแบบอีโก้มันสูงเกินอ่ะ
เด็กผู้ชายแหละ feel แบบ
มันก็
มึงก็พูดก่อนดิเงี้ย
บ้า เนี่ยเอ้ยมึงกูเขิน
มึงชอบกูไม่ใช่หรอเงี้ย
กูชอบ ต้องกราบบทมากเอาพูดตรงๆ
มองจากดาวอังคารก็รู้แล้วอย่างเงี้ย
อันเนี้ย
จริง
กราบบทคนเขียนบทมากที่
มันเป็นคำง่ายๆธรรมชาติมาก
มันเป็นคำจริงๆมนุษย์พูดจริงๆมากแล้วไม่
ใช่ ด้วยความที่เนาะมันไม่ใช่เอาคำจากภาษาพูดภาษาเขียนมันจะ
ใช
ใช
แตกต่างกันมากคน่ทำบทโทรทัศน์เก่งอันนี้ชื่นชม
่
อันนี้ต้องต้องให้เลยหรือไม่รู้ว่าคือเขาอาจจะมีไดอะล็อกแล้วให้
ใช่ หรืออาจจะเป็นการ improvise แบบหน้างานหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็ต้องชื่นชมน้องๆและผู้กำกับด้วย
เออหรืออะไรยังไงไม่รู้ ใช่ต้องชื่นชมทั้งหมดเลยรู้สึกว่า
อืม
เล่นง่ายแต่มาเต็มแน่นเต็มแม็ก
จริงมันมันมันคือแบบ
อย่างกับเอฟ สิบหก
เออมันยิงแบบไม่หยุดเลยอะมึง
ปัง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 อย่างเงี้ย
คือตอนนั้นหลังจากเรากรีดเราไม่ได้หยุดอีกเลยแล้วข้างบ้านน่าจะแบบใกล้แล้วอีกนิด
โมโห
เออกูว่าเขาต้องเลี้ยงจระเข้จริงแล้วแหละเขาจะไม่เลี้ยงหมาแล้วมึงข้างบ้าน
เดียว จริงอีกอีกนิดเดียวอีปีโป้คือโดนจุบไปแล้วอะถ้าหลุดออกจากบ้านก็คือเขาไม่ช่วยหามึง
เออ จริง
นั่นแหละทุกคน
เออแต่มันเขิน
เพราะว่ากรีดดังมากจริง
แต่มันเขินจริงอ่ะแล้วโอมและนนท์คือเป็นเคมีที่แบบ
ๆโห
ไม่ตอนแรกไม่คิดนะว่าจะจะมาถึงเบอร์นี้คือตอนเนี้ยโอ้โหมึงโอ้โห
ฉันเห็นตัวเองเป็นนันนนท์อะแบบ ฉันเห็นว่าฉันสวยขนาดนั้นตัวเล็กอะแล้วก็แบบมีแบบผู้ชาย
อ๋อเป็นตัวเล็กเหรอ ตัวเล็กเหรอ ผู้ชายปกป้องเหรอ
มาแบบมาแบบมาตามแอลตามเอิญอะแต่ว่าฉันแต่ว่าภายในอะฉันก็รู้สึกแต่ว่าฉันก็ต้องไม่แสดงออกเพราะเดี๋ยว
อ๋อ
คลิปลุกคลิปลุก
มันคลิปลุกบอกว่าอะไรยุ่งอะไรแต่ว่าพอหันหลังไปก็แบบ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อ๋อเหมือนเหตุการณ์เคยเห็นเลยอะไรแบบเนี้ย
นึกออกปะ ไว้เคยเห็นที่ไหนไม่มีเนาะ
แต่ว่าแต่เต้ยไม่สู้แต่น้องสู้นะ
เออน้องมันสู้
เพราะว่าสุดท้ายแล้วปานนำหนึ่งศูนย์นะคะแมตช์เนี้ย
เพราะว่า
จริงแมตช์นั้นคือ
จริง
ปานชนะ
แรงมากแรงมาก
แต่ปานแบบปานลดนะ
ทุกคน
ปังมาก
แต่พี่เต้ย
ฉัน
ปานชนะ
อ่ะถ้าถ้าเป็นพี่เต้ยก็คือยืนงงหน้าวัดแล้ว
ไว้
ไม่เป็นพี่เต้ยคือไหลลงไปนอนกับพื้น
อ๋อ อ๋อโอเค
โอเคโอเคโอเค
เขิน
แต่ก็ลองกับพื้นที่กอดบักเก็ตปะ
อุ๊ย แรงกับเพื่อนอีกแล้วอ่ะ
เออทำไมเพื่อนลงครั้งเดียวอ่ะทำไมหรอ
โอ้
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
เออ
มารอติดตามกันดีกว่าว่าความสัมพันธ์ของเขาหลังจากที่อะยังไงเพราะว่ามันมีปมอีกหลายอันที่
ไม่เป็นไรเต้ย
ใช่ปมพ่อปมพ่อกับแม
ค่อนข้างปูมา
พ่อกับ่แม่
เพื่อนอีก
จริงเพราะว่า
มันจะลงกันยังไงเนาะ
จริง
หนักหนา
ตอนนี้ขอ
คือ
สาหัส
แค่เอาอย่างน้อยที่สุดเขารู้ใจกันละกันแหละมันก็อย่างน้อยที่สุดมันมีปัญหาอะไรอาจจะจับมือกันแล้ว
อืม
เราว่าเรา
ค่อยๆ
แก้ไป
ว่า
เราว่า
แก้
เรา
พ่อของพัดอะพ่อ
ไป
เราว่า
ของพัดกับแม่กับปานของปานน่าจะมีความสัมพันธ์อะไรสัก
น่าจะเป็นปมใหญ่อยู่
จริงอันนี้พูดไปเรื่อยนะทุกคนผิดถูกไม่ต้องมาแย้งไม่ต้องมาแก้ไม่ต้องมาบอกพี่คะมันเป็น
อย่าง อืม เราว่าน่าจะมีอะไรสักอย่าง
ใช่
อย่างนี้อย่างนี้หรืออะไรนะ
จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงทุกคน
ใช่เราเราเดาจากบริบทเรื่องตอนนี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะทุก
อืม ใช่ค่ะ
ครับ
คนเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าเสาร์หน้าไม่ลงวันอะไรอังคารหน้า
อังค่ะ
ใช่
อังคารหน้านะคะฝากติดตามด้วยเนาะทุกคน
จ้า
ใช่ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมวันนี้พวกเราทั้งสี่คนขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย
เขินมากมึงกูไม่ไหวแล้วกูนั่งอย่างนี้เลยกูลุกมาอย่างเงี้ย <gasps> แล้วก็
ชอบเท่าแก่น้อยคือตาย